ครับ สวัสดีครับ ผมได้มาเฮ็ดแปลงผักเนาะครับ คือบ่เห็นหน้าผมบ่ได้ดอกนะครับ ผมก็สิเฮ็ดแปลงผักนะครับ ที่ปลูกผักนั่นนะครับ ผักที่เริ่มปลูกแล้วเฮ็ดแปลงนะครับ นี่คือผมเอากล่องโฟมเฮ็ดนะครับ กล่องโฟมเฮ็ดแล้วก็เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งไกลๆ นะครับ ผมไปคุ้ยดินก่อนนะครับ ครับ ผมบ่ได้ขากล้องผมมาครับ ผมก็เลย กับไอ้ไมค์ผมก็บ่ได้เอามาครับ ก็เลยใช้แบบว่า นี่แหละนะครับ เฮ็ดแบบเงียบๆ น้อยๆ ครับ เตรียมแปลงเพื่อที่ปลูกต้นกล้านะครับ ก็เฮ็ดเพื่อว่า ครับ นั่นแหละครับ แปลงที่เตรียมดินไว้นะครับ แปลงที่เตรียมดินไว้ครับ อันนี้ปลูกไว้แล้วนะครับ ลูกสาวเพิ่นปลูกอยู่วานนี้ครับ ก็เลยอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ใส่ดินไว้นะครับ สำหรับผักเฮาสิเตรียมลงแปลงนะครับ นี่ครับ เป็นผักไอ้คะน้า แล้วก็เป็นผักกวางตุ้งยอด กวางตุ้งดอกครับ นี่กำลังงาม กำลังสวย กำลังสิได้ปลูกแล้วนะครับ นี่หดน้ำไว้แล้วนะครับ เนี่ย ก็สิลงไอ้แปลงนี้แหละครับ เพื่ออาจจะลงตอนเช้านี่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอากาศคือจั่งสิบ่แดดปานใดนะครับ นี่ ลงไว้ แล้วก็คลุมเอานะครับ หาแนวคลุมเอา เพื่อมันจะได้ง่ายๆ นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นกล้า ต้นกล้ากะหล่ำปลีนะครับ นี่ผมกล้าไว้นะครับ เพื่อว่าจะไปลงปลูกนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวปลูกแล้วผมจะอัปเดตให้เบิ่งเทื่อหนึ่งอีกนะครับ สำหรับฮีโร่สายบุญตื่นยามมื้อเช้ามาสินะครับ ผมก็มาออกกำลังกายเนี่ย มาเฮ็ดแปลงผักแปลงหยังนะครับ ครับ ขอบคุณครับ